เชิญ ท่านผู้ชี้แจง ตอบ คำถามและข้อซักถามของ ท่านสมาชิกครับ
กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายมานะ ศิริพิทยาวัฒน์รองเลขาธิการปปส.ขออนุญาตกราบเรียน ท่านประธานและที่ประชุม ในเรื่องของ รายงานผลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ก่อนหนึ่งต้องขอขอบพระคุณท่านท่านณรงค์รัตนานุกูลนะครับในฐานะ คณะกรรมาธิการตำรวจการแก้ไขปัญหายาเสพติดและการฟอกเงิน ที่ได้นำเสนอชี้แจงนะครับแล้วก็แนะนำเป็นข้อห่วงใยข้อสังเกตข้อแนะนำต่างๆให้กับสำนักงานปปส.ทั้งหกข้อนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับทางสำนักงานปปส.ก็จะขอรับในประเด็นในข้อแนะนำต่างๆเหล่านี้ไปดำเนินการหรือปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในเรื่องของการกำกับติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ในส่วนของข้อคำถามที่ท่านกรุณาสอบถามว่าในเรื่องของการ ดำเนินการในเชิง รุกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับแจ้งนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของเจ้าพนักงานปปส.นั้นต้องขอกราบเรียนว่าทางสำนักงานปปส.เองนั้นก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการ จัดการในเรื่องการกำชับนะครับเรามีหนังสือกำชับไปยังผู้ที่ รับผิดชอบในหน่วยงานต่างๆหรือต้นสังกัดของเจ้าพนักงานปปส.ให้ติดตามกำกับการดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.นอกจากนั้นสำนักงานปปส.เองนั้นมีช่องทางของการแจ้งข่าวนะครับโดยตรง ที่หมายเลข ทางหมายเลขสายด่วนนะครับหนึ่งสามแปดหกแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันในการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้มีการติดตามนะครับเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเพื่อติดตามการ ดำเนินการหรือข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับเจ้าพนักงานปปส.อยู่ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อมีข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการในเรื่องนี้ว่ามีการปฏิบัติงานที่ สุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นการปฏิบัติงานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้าพนักงานปปส.ก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็ดำเนินการโดยทันทีโดยผู้บริหารของสำนักงานปปส.ก็จะส่งเรื่องเหล่านี้นะครับไปที่สำนักงานปปส.ภาคเพื่อให้ประสานงานแล้วก็ติดตามหาข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เรามีทั้งเรื่องของการ เชิงรุกในการกำชับนะครับบูรณาการต่างๆกับหน่วยงานมีการช่องทาง ฮอตไลน์ที่จะเป็นช่องทางด่วนนะครับสายด่วนที่จะเข้าดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ ส่วนในสองท่านนะครับท่านขออนุญาต กล่าวนามคือท่านพลโทจเรศักดิ์นะครับท่านฝากไว้ในเรื่องของสถานการณ์หรืองบประมาณที่ยังไม่ดีขึ้นนะครับเรื่องสถานการณ์ที่ยังไม่ดีขึ้นหรืองบประมาณที่เราได้ใช้ก็เพียงไม่มากเท่าไหร่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยยาเสพติดเนี่ยทำไมยังไม่ลดลงหรือยาบ้ามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นอันนี้ต้องขอกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของการ ผลิตนะครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตเนี่ยอยู่อยู่อยู่นอกประเทศนะครับในส่วนนี้การดำเนินการกับแหล่งผลิตเราทำอย่างไรเราก็ใช้วิธีการความร่วมมือกับต่างประเทศในเรื่องของการดำเนินการถ้าท่านจะเห็นว่าสำนักงานปปส.หรือท่านเลขาธิการปปส.และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับ ท่านก็เดินทางไปขอความร่วมมือกับทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เมียนมาซึ่งเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญเป็นต้นเหตุในเรื่องของการนำยาเสพติดหรือแหล่งผลิตยาเสพติด ส่วนหนึ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสารตั้งต้นครับท่านสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดในขณะนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากเดิมเนี่ยมีสารตั้งต้นเพียงไม่กี่ตัวนะครับที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดในปัจจุบันเนี่ยก็มีสารตั้งต้นที่มากมายหรือหลายตัวมากที่ ผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาใช้ในการ นำไปใช้ทดแทนสารตั้งต้นที่หายากมากขึ้นนะครับ ในขณะนี้นะครับนอกจากการใช้อีเฟดีนซูเดียมอีเฟดีนในการผลิตยาบ้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการใช้โซเดียมไซยาไนด์นะครับแล้วก็สารประกอบทางเคมีอื่นๆเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ทำให้กระบวนการมันอาจจะยุ่งยากมากขึ้นแต่เป็นสารเคมีที่หาง่ายขึ้นเพราะใช้ในการอุตสาหกรรมในขณะเดียวกันในขณะนี้ก็มีสารเคมีบางตัวที่สามารถนำไปใช้ในการผลิต ตัวตัวยาอื่นๆอีกมากมายนะครับ ประกอบกับทางเทคโนโลยีหรือขีดความสามารถในการดำเนินการหรือการอัดเม็ดยาเนี่ยนะครับนอกจากสารเคมีหาง่ายแล้ว ขีดความสามารถของเครื่องตอกเม็ดยาต้องเรียนว่าในอดีตนั้นนะครับเครื่องตอกเม็ดยาเป็นระบบ single punch ที่เราเรียกว่าตอกทีละเม็ดนะครับก็จะได้นาทีหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเม็ดมีสี่หัวตอกก็วันหนึ่งก็ประมาณ สองแสน กว่าเม็ดนะครับในขณะเดียวกัน การพัฒนาก้าวหน้าเทคโนโลยีนี้ผ่านเพิ่มขึ้นก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ โรตารี่สิบเก้าหัวตอกก็นาทีละสามร้อยเม็ดวันหนึ่งก็อาจจะได้ถึง สี่แสนสามหมื่น กว่าเม็ดในปัจจุบันครับใช้เครื่องไฮดรอลิกในการอัดเม็ดยานาทีหนึ่งได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ดแล้วก็ผลิตต่อวันเนี่ยเกือบ เจ็ดแสน เม็ด หกแสน กว่าเม็ดไอ้โทษครับหกล้านกว่าเม็ดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ปริมาณทำให้เห็นว่าปริมาณยาเนี่ยมันเยอะขึ้น ในขณะเดียวกันครับผู้ที่ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีกลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามาทดแทนในขณะที่ทางเรานะครับทางสภาทางวุฒิสภาเองเนี่ยก็ได้กรุณาออกกฎหมายคือประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งไปดำเนินการในเรื่องการริบทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดส่วนนี้ตอนนี้เพิ่งมีการใช้อยู่อยู่นะครับก็เพิ่งจะเต็มรูปแบบนะครับขอกราบเรียนอย่างนี้ว่านะครับก็ทำให้การยึดทรัพย์สินที่ท่าน วุฒิสมาชิกท่านสอบถามมาว่ามีการยึดทรัพย์สินได้มีมูลค่ามากขึ้นไหมแล้วก็ถือว่าทำให้การดำเนินการเหล่านั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับก็ขอกราบเรียนว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีการยึดทรัพย์ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านเศษนะครับในในในส่วนนี้จากเดิมที่เคยยึดได้ประมาณปีหนึ่ง ห้าหกร้อยล้านเท่านั้นเองหรือเก้าร้อยล้านไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านนะครับก็เห็นว่าในปริมาณที่สูงขึ้นมากมายนะครับในขณะเดียวกันที่ท่าน ทวินนะครับขออนุญาต ท่าน สอบถามในเรื่องของการริบทรัพย์ตามมูลค่าที่ปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยในขณะนี้มีการดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า ตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงสิงหาคม หกสิบหก เนี่ยนะครับยังไม่ถึงหนึ่งปีเศษเนี่ยในเรื่องการริบทรัพย์ตามมูลค่าเนี่ยเรามีการดำเนินการไปแล้วทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดล้านเศษครับในเรื่องนี้นะครับถ้าในภาพรวมของของของปีหกหกนะครับตั้งแต่ตุลาหกห้าจนถึงสิงหาเนี่ย มีการยึดทรัพย์สินไปแล้วรวมทั้งสิ้นประมาณยี่สิบเอ็ดล้านบาทนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าจากที่ท่านได้กรุณาออกประมวลกฎหมายยาเสพติดแล้วก็มุ่งเน้นในการทำลายเครือข่ายการค้ายาเสพติดเนี่ยก็ทำให้การริบทรัพย์สินหรือการดำเนินการ กับผู้กระทำความผิด ในเรื่องของช่องทางทางการเงินหรือทางเศรษฐกิจเขาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในส่วนนี้นะครับ ในประเด็นของเรื่องเครือข่ายครับที่มีการสอบถามไว้นะครับว่า เครือข่ายที่ปรากฏในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับยังคงค้างอยู่นะครับและยังไม่ดำเนินการเนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรบ้างก็ต้องเรียนว่าในเครือข่ายที่ค้างอยู่ของปี หกสี่ เราก็ดำเนินการต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนั่นเราก็มีการดำเนินการในเรื่องการสืบสวนจับกุมนะครับแล้วก็ออก เรื่องของสมคบสนับสนุนช่วยเหลือก็ติดตามมาตลอดในขณะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเรามีเครือข่ายที่เราอยู่ในระหว่างการสืบสวนจับกุมแล้วก็ดำเนินการทั้งสิ้นนะครับ สี่ร้อยสามสิบแปด เครือข่ายนะครับในจำนวนนี้เราก็มีการดำเนินการข้อหาสมคบไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับในการจับกุมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายแล้วก็ยังเหลือที่อยู่ในระหว่างดำเนินการอีกประมาณ เก้าสิบหก รายก็จะอยู่ในระหว่างการสืบสวนจับกุมแล้วก็ดำเนินการทั้งหมดนะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของปัญหา ที่ เมื่อกี้ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่าในกรณีที่เดิมนั้นจับกุมหนึ่งล้านเม็ดหรือประมาณสิบกิโลของไอซ์เนี่ยก็ถือว่าเยอะแต่ได้กราบเรียนไปแล้วว่าในขณะนี้จากที่ตัวยาเสพติดที่เป็นยา สารสังเคราะห์เนี่ยนะครับปริมาณของสารเคมีก็เป็นส่วนทำให้ปริมาณเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ดำเนินการ การดำเนินการต่างๆนะครับในเรื่องของการบูรณาการมีความสำคัญในเรื่องการบำบัดรักษานะครับท่านสอบถามว่าการบำบัดรักษาเรามีการดำเนินการโดยใช้อะไรบ้างมาดำเนินการนะครับในขณะนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานปปส.จากกองทุนไปดำเนินการในเรื่องการ เข้าค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดจากการที่เกิด เรื่องของอาการทางจิตแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่างๆนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เข้าไปดำเนินการในการค้นหาผู้เสพผู้ติดได้เกือบ สี่แสน กว่ารายแล้วนะครับแล้วก็จะดำเนินการต่อให้ครบ ห้าแสน รายต่อไป ในส่วนนี้นะครับก็พบว่ามีผู้ที่มีอาการทางจิตที่มีสาเหตุมาจากยาเสพติดเนี่ยประมาณ อยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น รายเศษแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่จะเป็นปัญหาแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือยังไม่ได้มีอะไรคือ ครอบครัวเขานะครับชุมชนสามารถดูแลได้ก็ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายส่วนที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดหรือว่าต้องเข้าไปดำเนินการเนี่ยก็ประมาณ สองพัน กว่ารายซึ่งก็ยังอยู่ในขีดความสามารถของทางกระทรวงสาธารณสุขที่จะไปดำเนินการต่อไปได้นะครับ ปัญหาต่างๆที่เป็นภาพรวมของปัญหาทั้งหมดว่า รายงานฉบับนี้ยังไม่ได้พูดถึงรายงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดในภาพรวมของ ของของสำนักงานปปส.ต้องขออนุญาตกลับเรียนว่าเผอิญว่ารายงานฉบับนี้เป็นการรายงานการปฏิบัติ งานของเจ้าพนักงานปปส.นะครับซึ่งเป็นกฎหมายอีกอีกอีกมาตราหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเฉพาะนะครับแต่ส่วนการรายงานในภาพรวมเนี่ยนะครับจากที่เราได้ออกประมวลกฎหมายยาเสพติดไปในมาตราห้าก็จะบอกว่า ให้มีนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในส่วนนั้นนะครับก็จะบอกว่าจะต้องมีการรายงานต่อ สภารัฐสภาด้วยเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือสิ้นปีงบประมาณนี้นะครับสำนักงานปปส.ต้องจัดทำรายงานฉบับซึ่งเป็นภาพรวมก็จะนำเสนอต่อที่ประชุมของวุฒิสภาในโอกาสต่อไปครับ ส่วนปัญหาอุปสรรคสุดท้ายครับท่านท่าน ฝากว่าในปัญหาอุปสรรคนะครับที่ทางปปส.อยากจะฝากให้กับทาง วุฒิสภานะครับได้รับทราบเนี่ยนะครับผมขออนุญาตกลับเรียนว่าหนึ่งก็คือในเรื่องงบประมาณก็อย่างที่ท่านได้รับทราบแล้วครับงบประมาณมีจำกัด สองพัน กว่าล้านก็มีงบประมาณในการบูรณาการด้วยไม่ใช่งบประมาณในส่วนของสำนักงานปปส.อย่างเดียวนะครับก็มี สิบเจ็ด หน่วยงานนะครับที่จะไปดำเนินการในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนที่สองครับบุคลากรนะครับเมื่อเราใช้ในเรื่องของการสืบสวนปราบปรามนะครับในเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สินเรื่องการยึดอายัดตรวจสอบยึดอายัดทรัพย์สินเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานปปส.หรือ คนข้าราชการของสำนักงานปปส.โดยเฉพาะแต่ข้าราชการของสำนักงานปปส.ที่เป็นข้าราชการจริงนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นเจ้าที่สืบสวนเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ก็มีจำนวนไม่มากเพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งเน้นการทำลายโครงสร้างทางการเงินฐานะทางการเงินเขาตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนสำคัญแต่เราก็ได้พยายามที่จะได้ บุคลากรหรือได้อัตรากำลังเพิ่มเติมแต่เป็นจำนวนที่เล็กน้อยนะครับจากสำนักงานกพที่กรุณาเจ็ดมาให้นะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญผมคิดว่าเรื่องของการให้ความรู้ครับท่านเรื่องของการให้ความรู้กับทาง โดยเฉพาะเด็กหรือเยาวชนนะครับนี้ กระทรวงศึกษาธิการอาจจะต้องเป็นแม่แบบที่สำคัญที่จะมาดำเนินการในในเรื่องเหล่านี้ให้กับทางทางเรานะครับสุดท้ายเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อให้การปราบปรามหรือการแก้ไขปัญหายาเสพติดตรงจุดหรือตรงเป้าลงไปที่แหล่งผลิตโดยตรงก็คงต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศที่มากขึ้นซึ่งต้องอาศัยทางรัฐบาลที่ต้องดำเนินการในในส่วนนี้ back up ให้กับทางสำนักงานปปส.และสุดท้ายนะครับเรื่องของชุมชนนะครับขณะนี้เราบูรณาการกับกระทรวงสาธารณสุขโดยใช้ ระบบการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเพื่อให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการให้มาช่วยเหลือในการที่จะรับผู้ที่เสพหรือติดยาเสพติดที่ผ่านกระบวนการบำบัดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในชุมชนได้โดยให้มีการกำกับดูแลให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือต่างๆครับทั้งหมดก็เป็นส่วนที่กระผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนทางท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาเพื่อทราบครับขอบพระคุณครับ